ตรงนี้เนาะ
ค่ะ ตรงกลางนี่ค่ะ ค่ะ
มาจะใส่ครับ
หนองบัวบาน
น้องน้องบัวบานรัตนาเฮานี่นะ
ค่ะ
อืม
ชี้ให้เขาดูหน่อยสิ
มาแต่รัตนะอีกแล้วเนี่ยดูมาดูดูได้รัตนะ
โอ้รัตนาคนก็ถูกหลาย
ถูกหลายอีหลีโครัตนะเพราะว่าโครัตนะมันมาหลาย
เลขเลขยังหนึ่งบ่
บ่รู้เลยค่ะ
อืม
ผมว่าเลขหนึ่งเนี่ยนี่
ฮะ
เลขหนึ่งเนี่ย
แม่น
แต่ตัวบนมันหนึ่งอยู่แล้ว หนึ่งหก
คนแฟน
เออ เอาปักธูปกลับหัว
อ่ะ เคยมาบ่
เคยมาค่ะ
บ่เคยมา เคยจุดธูปบ่
ค่ะ บ่เคยค่ะ
บ่เคยจุดธูป
บ่เคยจุดแบบนี้ค่ะ
มันเลยตีลังกาแบบนี้
ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
เนาะใช่ไหมเอาได้เลขหยังบัดนี้
ยังบ่รู้เลยค่ะ
ยังบ่ทันรู้เลย
ค่ะ
จะเมืองได้จังไหนเนาะบัดนี้มัน
เบิ่งได้จั่งใด
ตีลังกากลับหัวจังซี่เนาะ
ต้องไล่จากแสดงว่าก็ให้ท้ายมา
ฮะ ค่อยท้ายมา
ให้เลขท้าย
ค่ะ
อืมเคยซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไหมครับ
เออ
เคยอยู่ค่ะ แต่มันบ่ถูกอะค่ะ
จะบ่ถือบ่มีดวงแม่นบ่
ค่ะ
หรือจังใดเคยถูกบ่
เคย เคยถูกอยู่ค่ะ แต่มันโดนโดนเทื่อถูก
เออโดนโด
โอ้โด นๆนี่จะได้ว่าจะได้ว่าเติมนึงแหละอ่ะ
นคันว่าโดนโดนโดน
เติบหนึ่งอยู่
จะได้ว่าเติมนึงโดนๆถูกเทื่อนึง
ค่ะ
<laughs> งวดนี้กะว่าสิถูกว่าอ่ะ คิดในใจเอานะ
เออมักยัง
แล้วมีร่างสังหรณ์ว่าสิถูกสิหยังบ่
บ่ ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นให้หนู หนูก็สิถูกอยู่ค่ะ
เนาะ
แต่ถ้าเลาบ่ให้หนู หนูก็คือสิบ่ถูก
อืม
แต่ถ้าเลาเมตตาหนูหนูก็อาจจะถูก
เออมันเป็นรุ่นตัว
อืมอาจ
อยู่ค่ะ
รางใช่
จะแม่ งวดนี้อาจจะเมตตาหนูก็ได้เนาะ
ค่ะ ถ้าเพิ่นเมตตาหนูหนู
แล้ว
อืมขน
แล้วเขาเอาหัวมันจิ้มลงขนาดนั้นแล้วจะเห็นข้างล่าง
ขนาดจุดธูปยัง จุดธูปยัง ยังปีนท้องเนาะ
ค่ะ โอ๊ย ตายแล้ว
เอามาเบิ่งมามาเบิ่งเลขเจ้าของอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ ว เอาไปเบิ่งเลขเจ้าของเบิ่งได้เลขไปหยัง
เบิ่งเลขเจ้า เบิ่งเลขเจ้าของอ่ะ
มันบ่ทันสุดอยู่น่ะมันอยู่
เนี่ย ว่าท่านสุดอยู่เกือบสุดเอาเลขนี่แหละเลขพิสดาร
นั่นอยู่ เอาเอาการถูก
เออเลขธูป
นี่
เขียนถูกน้อยๆ
พิสดาร
เลขพิสดารมากครับ
อ่าคนจุดก็พิสดารเหมือนกัน
อุ๊ย
เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันใหม่ไปเรื่อย
เออ ได้สองตัวกับสองตัวไป
สี่เจ็ดเหรออันทาง
สี่เจ็ดแม่นบ่
อืม
เออสี่
อ๋อ
เจ็ดเนี่ยชัดอยู่แล้วสี่เจ็ดสี่หนึ่งอย่างเงี้ย
สี่เจ็ด
แต่บางตัวนี้ก็นี่ตัวสุดท้ายนี่
ตัวนั้นจะสวยด้วยเนี่ย
อืม เอาเลขข้างๆกันเลยนะทำมันบ่ได้เนาะ เออ
เอาเจ็ดนั่นนะ
เออ อันนี้ก็มาขอโชคขอลาภคือกันเด้อครับเด้อ มาเรื่อยๆ หยังเนี่ย
สี่หกร้อยอ่ะ
สี่หกเจ็ด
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 ดูในกล้องก็ได้
ตัวกลางนะเป็นหก ตัวกลางเป็นสี่บ่แม่นบ่ค่ะ เป็นหยัง
มันคือเปลี่ยนเป็นเลขหกนึงนึงนึงน่ะ
นี่ไงล่ะ
ติว่าโอ๊ยสิแหนมเป็นเลขหยังเนาะบัดเนี่ย
สี่เจ็ด
พี่แล้ว
เลขหยังเลขหยัง
พี่แล้วแน่เป็นหกสี่เจ็ดเหรอคะ
หกสี่เจ็ดบ่
บ่หนูอันตัวกลางมันเป็นเลขสี่บ่คะ
เอาเอาหนูเอาหนูหนูหนูอ่ะ
หนูเหรอคะ
เออหนูว่าอ่ะ
เดี๋ยวเอาคือหายไปอีกแล้วบัดเนี่ย
นาว
ไปไหน
ได้บ่น้อมีดวงบ่น้อบัดนี้
โอ้ยหนูก็เห็นไปสี่สี่เจ็ดเด้
เอาสี่สี่เจ็ดเอาหนูหนูว่าสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะ สี่สี่เจ็ดเอาแล้ว
ค่ะ
เคยมาขอเพิ่นจักเทื่อแล้วบ่
เนาะ
บ่เคยเลยค่ะแล้วก็บ่เคยจุดธูปแบบนี้ด้วยค่ะ
บ่เคย อืมเออเนาะเออบ่เกี่ยวกันเด้อบางทีมันถูกไหน
แม่นบ่คะ
เอาหนูได้ตัวไหน
สี่สี่สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สี่เสือรถค่ะ
โอ้สี่สี่เจ็ดกับ
นี่เด้บังดีๆเป็นหยังนี่บังลมนี่นี่บังเงา
เจ็ดสี่สี่เนาะ
ค่ะ
เออมาจากบ้าน
เออ
<laughs> อย่าบอกมาเดี๋ยวหนูอยากอายคน
หนองบัวบานโอ้ยบ้านหนองบัวบานตำบลเอ่ออำเภอรัตนะครับนี่แหละครับ
ค่ะ
นี่นี่
อืมตัวจริงเสียงจริง
ไหน
เนี่ย
เอา
วางไว้เป็นเลขอย่าง
สี่
เห็นแล้ว
โอ้ยสี่สี่
สี่เจ็ด
เอาสี่สี่เจ็ด
ชัดเจน
สี่สี่เจ็ด
เลขงามเลยนี่
ค่ะ
เลขงาม
งามเนาะ
แม่นบ่
เออแม่นเนี่ยเห็นบ่
โอ้
บังเงาไว้นี่เป็น ถ้าถือก็มาไหว้เพิ่นไหม
อ๋อ อ๋อสี่สี่เจ็ดบางเงานี่เห็นเลยมันบ่
จ้าคัน เออเนี่ยแม่นเห็นจะจะเลยถ่ายจะบ่ถ่ายรูปที่นี่
สี่สี่เจ็ดว่าซั่น
อันพูดยังไงตายแล้ว
เจ้าก็เห็นเป็นสี่สี่เจ็ดเนาะ
เออเนี่ยสี่สี่เจ็ดอย่างชัดเลย
เออมานำกันบ่นี่
บ
บ่ค่ะ
่
บ่คนหนึ่งว่าแต่
เพิ่นคันมาด้วยกันเพิ่นสิปักถือกอยู่ค่ะเด้อหนูว่าปักบ่ถือก
ปักปิ่นหัวว่านี่
โอ้ย
เอาล่ะ
คนก็จุดเป็นพันพันคนพันพันเที่ยวไม่มีใครจุดแบบนี้อ่ะ
สี่สี่เจ็ดครับ เออ เนาะ
มีคนนี้คนเดียว
มีคนแรกนะคนเดียวนี่แหละเออ
คนเดียวคิดว่าคนเดียวในประเทศไทยละมั้งเนี่ย
มันก็มีเยอะอยู่เนาะ
อ๋อคนก็เป็น
อาตั้งจิตอธิษฐานเนาะครับ
เขาเป็นคนจุดคนแรกด้วยแล้ว
อืม
ค่ะหนูกุดจุดกลับก็ขอให้หนูได้กลับมา
ก็ไม่เคยจุดธูปด้วย
เออได้กลับมาได้กลับมาสินมาไหวมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มาใหม่เนาะ
ค่ะ
แต่ที่นี้ได้กลับบ้านแน่นอนเลยเนาะ
โอเคครับ อืม โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ